รถ Eco Car สไตล์แฮชแบ็กห้าประตูนะคะ ตัวนี้อยากจะบอกว่าไมล์น้อยสุดๆ ไมล์แค่ ห้าพัน กิโลนะคะ รถบ้านสายจอดผ่อนโคตรถูก หกพัน กว่าบาทค่ะ ตัว Yaris หนึ่งจุดสอง G ปี สองพันสิบเก้า สีเทาตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ โฉมน้องเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ ถัดลงมาจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้อย่างนี้ด้วยนะคะ กระจังหน้าแบบรังผึ้งนะคะ โตโยต้าแบบโครเมียมแบบนี้เลย ภายนอกตัวรถเป็นสีเทาค่ะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ จะมีสปอยเลอร์มาให้แบบนี้นะคะ เซ็นเซอร์มีมาให้สองจุดค่ะ กล้องมองหลังก็มีอยู่ตรงนี้นะคะ มือจับประตูแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างสีดำมีไฟเลี้ยวมาให้แบบเท่ๆแบบนี้เลย ภายในตัวรถนะคะ โทนสีดำแบบนี้เลยค่ะ ตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังตัดด้วยด้ายแดงให้ความสปอร์ตนะคะ ดูทรงสปอร์ตแล้วก็ทำความสะอาดง่าย คอนโซลด้านหน้าพวงมาลัยสามก้าน multifunction ค่ะ หุ้มด้วยหนังตัดด้วยด้ายแดงนะคะ ตรงนี้จะมีปุ่ม push start มาให้ค่ะ ถัดมาจะเป็นกล้องมองหลังนะคะ ระบบ Entertainment หน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วค่ะ แล้วก็เกียร์แบบ ซี วี ที แบบขั้นบันไดค่ะ เบาะด้านหลังก็เป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันนะคะ ตัดด้วยด้ายแดงค่ะ นี่ อยากจะบอกว่าเจ้าของเดิมนี่ดูแลดีมากๆเลยนะคะ ใครได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ ห้องเก็บสัมภาระคือสามารถเก็บของได้เยอะนะคะ ด้านซ้ายมือจะมีไฟมาให้ตรงนี้นะคะหนึ่งดวงค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตรเกียร์ออโต้นะคะ ฝากระโปรงด้านบนเดิมๆค่ะ มีสติกเกอร์ติดอยู่ครบนะคะ สภาพยังใหม่ๆอยู่เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Yaris หนึ่งจุดสอง G ปี สองพันสิบเก้า ตัวท็อปสีเทาตัวนี้นะคะ ราคาป้ายแดงจะอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ วันนี้เราขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นไงคะ พลาดไม่ได้แล้วแบบนี้ ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 นะคะ หรือว่าจะทักมาทางเพจ Facebook รถบ้านพลอยขวัญ V หนึ่ง ก็ได้นะคะ เมย์ดูแลให้ค่ะ